สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เราซื้อไม้กวาดดอกหญ้ามาใช้ใช่ไหมครับ พอเราใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วไม้กวาดดอกหญ้าเราเขาก็หลุดหล่นตามพื้น เพราะว่าที่เขารัดมาเนี่ยครับ บางทีเขารัดมาตอนแรกมันแน่น พอเราใช้งานไปเรื่อยๆแล้ว ไม้กวาดดอกหญ้าเราเขาก็จะหลุดออกแบบนี้ พอหลุดออกแบบนี้ ก็เหลือ น้อย เราก็ใช้งานกวาดได้ไม่เต็มที่นะครับ ผมมีวิธีที่เราจะแก้ปัญหา เวลาไม้กวาดดอกหญ้าเราหลุดออกมาแบบนี้ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันนะครับ ผมซื้ออันใหม่มาแล้ว ทีนี้อันใหม่พอเราซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ เราจะถนอมดอกไม้กวาด อยากจะให้ไม้กวาดเราใช้งานไปได้ยาวๆ โดยดอกหญ้าไม่หลุดออกจากไม้กวาดได้ง่ายๆใช่ไหมครับ อุปกรณ์ของเราก็มีกาวร้อนนะครับ พอเรามีกาวร้อนแล้ว เราก็เอากาวร้อนเราหยอดใส่ เอาบีบใส่เข้าไปที่ไม้กวาดเราเลยนะครับ ตอนนี้กาวร้อนเราก็แห้งแล้วนะครับ พอกาวร้อนเราแห้งแล้ว เราก็นำไม้กวาดเราไปใช้งานได้ยาวๆแล้วนะครับ เพื่อดอกไม้กวาดเราก็ได้ไม่หลุดออกแบบนี้ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ